ไป มหาธาตุวัดมหาธาตุก่อนนะคะ นี่ <laughs> เข้าฝั่งนี้ไหม
ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายป้ายข้างหน้าก่อน วันนี้มาเที่ยวกันสองคนขับมอเตอร์ไซค์มาแบบ โอ้ยขับยากมาก <laughs> ไม่รู้ทางเลยขับยากมาก ค่ะ วัดมหาธาตุ หยิบไปได้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ โอเคไป แดดร้อนมาก
ร้อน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 พูดร้อนเลย
แดดร้อนมากถอดเสื้อไหมไม่ถอดละ
ไม่ถอดแล้ว <laughs> โกตาม
<laughs> ตัวดำ <laughs> โอเคสวยมากเลย สวยงามมากโอ้ย
มันไปถึงเมืองเก่า
เหมือนไปถึงเมืองเก่า มันจะคนละ feel กับพุกามเลยเนาะพุกามก็จะเป็นอีก
ใช่พวกกรรมจะเก่ากว่าเนาะ
จะเป็นอีกแบบนึง
ไม่ใช่
แต่อันนี้ก็จะสวยงามอีกแบบนึงนะคะ คือวัฒนธรรมก็ต่างกันเนาะความสวยงามก็แตกต่างกันไปสวยงามคนละแบบนะคะ
ใช่
สวยมากพอมาเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงย้อนยุคไปถึงสมัยก่อน <laughs> จินตนาการอย่างเงี้ยเนาะ มีวัยรุ่นชาวจีนกลุ่มหนึ่งนะคะอยู่ตรงมุมนี้นานมากเลยก็ถ่ายรูปถ่ายภาพกันนะคะเราก็ตามมาดูบ้างเนาะ
จุดที่สอง
จุดที่สองเหรอ
ที่นี่
โอเค อันนี้คือ
เอาแบบถ่ายไปแบบนี้
<laughs> จะไปถ่ายแบบนี้พระมหาธาตุตรงไหนอะตรงบันไดตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลยบันไดนี่เลย
จริงเหรอตรงนี้เลยโอเค
ใช่
แบบลิซ่าใช่ไหม
ใช่
โอเคจุดที่สอง
ตอนนี้อยู่จุดที่สอง
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูถ่ายให้พี่นะ
ได้เลย
เราก็เช็คอินตามรอยน้องลิซ่าบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็มาตรงจุดไฮไลท์เลยนะคะตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเยอะมากเนาะแล้วก็เจอชาวจีนวัยรุ่นกลุ่มเดิมนะคะที่ยืนอยู่ตรงมุมนี้นานมากเลยเปลี่ยนกันถ่ายรูปแล้วก็แอคท่ากันเนาะนี่ก็ไปยืนดูเขาสักแป๊บนึงนี่จะไปละน้องผู้หญิงจีนคนนึงก็เลยพูดขึ้นว่ารอตรงนี้แป๊บนึงสิมุมนี้เป็นมุมเช็คอินที่หนึ่งที่ลิซ่ามาถ่ายรูปนะถ้าเธอถ่ายรูปตรงนี้แล้วกลับไปชงกัวเธอก็ไปอวดเพื่อนได้เราก็อ๋อโอเคโอเคนะคะก็เลยยืนต่อคิวเขาแต่คิวนานมากก็เลยมาถ่ายรูปที่เศียรพระตรงต้นโพนี้ก่อนค่ะสงสัยใส่กางเกงช้างเหมือนเขานะคะเขาก็นึกว่าเราเป็นคนจีนเนาะอ่ะก็คนจีนปลอมค่ะเอากับเขามั่งหนึ่งรูปค่ะตามรอยน้องลิซ่าค่ะ คือแบบ ร้อนมาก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 เลย ตอนนี้เพิ่ง9 โมงเช้าเองนะคะแต่แบบ ร้อนมาก โชคดีที่ทางวัดเขามีร่มให้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปกันที่วัดราชบูรณะค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดมหาธาตุค่ะ วัดราชบูรณะเนี่ยก็สร้างขึ้นในสมัยของเจ้าสามพระยาเนาะในพ.ศ. 2499 เมื่อ 68 ปีที่แล้วนะคะ วัดราชบูรณะเนี่ยก็มีชื่อเสียง โด่งดังมากในการที่ถูกกลุ่มคนร้ายกลุ่มหนึ่งลักลอบขุดกรุภายในพระปรางประธาน และขโมยเครื่องทองและอัญมณีจำนวนมหาศาลไป แต่ว่ากันว่าในคืนนั้นฝนตกหนักนะคะ ขโมยก็ขนไปได้ไม่หมดเนาะ ไม่กี่วันจากนั้นก็โดนเจ้าหน้าที่จับได้พร้อมกับยึดของกลางได้บางส่วนค่ะ หลังจากนั้นกรมศิลปากรก็ได้เข้ามาขุดนะคะ เจอรายการ 2,000 กว่ารายการค่ะ พระพิมพ์แสนกว่าองค์ แล้วก็ทองคำหนักกว่า 100 กิโลกรัมค่ะ
จะขึ้นไปข้างบนไหม
ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยาค่ะ
อ่ะขึ้นเหรอ
ซึ่งนี่ก็เพิ่งรู้ทีหลังไม่งั้นนี่ก็อาจจะหาโอกาสแวบไปสักแป๊บหนึ่ง
เนี่ยเข้าฝั่งขวามือนี่ไง ให้พี่ไปอยู่ข้างบนเหรอ ถ่ายลงมาเห็นไหม
ขึ้นมาข้างบนลมเย็นสบายดี ค่ะ สวยมาก อ๋อแต่ละสถานที่ก็มีค่าเข้าชมนะคะ คนไทยก็10 บาทค่ะ ชาวต่างชาติก็50 บาทค่ะ นี่กับน้องเขาก็ไม่ได้เนียนเป็นคนไทยนะคะ เราจ่ายราคาชาวต่างชาติ50 บาทค่ะ พอขึ้นมาถึงข้างบนแล้วมองลงไปข้างล่างนะคะ ก็สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็เย็นสบายมากเลย วันนั้นลืมดูว่ากี่องศา 10 โมงกว่าๆเองแต่ร้อนมากค่ะ ก็มาดูการก่ออิฐก่อหินสร้างกำแพงเขา แล้วก็มีเจอที่เขาปิดประตูลูกกรงไว้นะคะ ข้างล่างลงไปก็จะเป็นบันไดค่ะ
เข้าไปได้ไหม จะเหม็นกลิ่นขี้ค้างคาวอ่ะ เหมือนที่ตมะรังสี
จากข้างในมองออกมาก็สวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หันขึ้นข้างบนอ่ะ สมัยตอนเรียนไกลก็เคยเรียนเรื่องก่ออิฐสร้างประตูโค้งอะไรอย่างนี้บ้างเนาะ หลังจากนั้นก็มา วัด จำชื่อวัดไม่ได้อีกแล้วนะคะ ขอโทษทีค่ะ ที่เขาบอกว่าลิซ่ามาแล้วก็มาตามรอยน้องลิซ่าเนาะ พอเข้าวัดมาแล้วนะคะ ก็จะเจอ คนมาไหว้พระเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ลักษณะวัดข้างนอกนะคะ ก็จะคล้ายๆวัดล่องขุนนิดหน่อยค่ะ เข้ามาในวัดนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มีเลย มีแต่คนไทยทั้งหมดที่มาไหว้พระขอพรกันเนาะ ซึ่งจะแตกต่างกับสถานที่โบราณที่มีแต่ชาวต่างชาติซะส่วนมาก อารมณ์ก็จะคล้ายๆพุกามประเทศนะคะ ที่เมืองพุกามเนี่ยวัดเก่าแก่ของสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็จะมีแต่ชาวต่างชาติ แต่ถ้าวัดที่ไหว้พระขอพรเนี่ยก็จะมีคนท้องถิ่นเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนั้นค่ะ มาถึงทั้งทีแล้วเราก็ไหว้พระขอพรเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง แล้วก็ไปมูเตลูกับเขาบ้างนิดหน่อยเนาะไหนๆก็มาถึงแล้วนะคะ ไม่พลาดค่ะ เราก็เข้าไปกราบนมัสการองค์พระประธานองค์ใหญ่ค่ะ ส่วนทางซ้ายมือที่เขาต่อคิวกันเยอะๆเนี่ย เขาต่อคิวเข้าไปปิดทองคำเข้าไปปิดทององค์พระองค์ยืนนั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อ้อมไปด้านหลังองค์พระ แล้วก็มายืนรอรับน้ำมนต์นะคะ รอรับสายสิญจน์นั่นเองค่ะ แต่เนื่องจากคิวยาวเกินไปนะคะ เราก็ไม่รอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอก ซึ่งตรงประตูนะคะ ก็จะมีคนสวดให้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปสวดด้วยค่ะ
นะโมสามจบพร้อมๆกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามผมนะอิติปิโส
อิติปิโส
วิเสเสอิ
วิเสเสอิ
อิเสเส
อิเสเส
พุทธนาเมอิ
พุทธนาเมอิ
อิเมนา
อิเมนา
พุทธตังโสอิ
พุทธตังโสอิ
อิโสตัง
อิโสตัง
พุทธปิติอิ
พุทธปิติอิ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
เฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ สาธุสาธุ
เนื่องจากอากาศร้อนมากค่ะ โอ้วันนั้นเนี่ยดื่มแต่น้ำหวานค่ะ เจอที่ไหนก็แวะซื้อตลอดนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากันที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ เห็นชาวต่างชาติสวมชุดไทยแล้วแบบน่ารักมากเลย ตอนแรกก่อนที่จะออกจากบ้านมานี่ก็คิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะมาเช่าชุดไทยใส่ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายภาพเนาะ แต่ขอโทษทีค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้นั่งรถตู้มาเนาะ เราขับมอเตอร์ไซค์ตระเวนแล้วแบบตอนมาถึงที่วัดชัยวัฒนารามเนี่ยก็เที่ยงกว่าๆพอดีร้อนมาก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 เนาะสุดท้ายก็เลยแบบไม่ได้ใส่ชุดไทยเนาะเดี๋ยวค่อยไปใส่เที่ยววัดอรุณหรือที่อื่นๆดีกว่าค่ะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะ ทั้งกลุ่มเลยนะคะ ใส่ชุดไทยแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายภาพกันน่ารักมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวชาวไทยเองก็ใส่ชุดไทยกันเยอะเลยค่ะ ตอนที่เราไปเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ พี่เขาบอกว่าวัดชัยวัฒนารามเนี่ยเป็นวัดที่สวยที่สุด แล้วก็ห้องน้ำสะอาดที่สุดว่าอย่างนั้นนะคะ
ว้าว
All right, boys, say 1, 2, 3.
So cute.
Okay, landed one up and right.
นี่ก็เที่ยง 20 นะคะ คือแบบร้อนมากก่อนที่จะเดินทางต่อเนาะ ก็น้องบอกของิบสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาคาเฟ่เย็นๆ นั่งตากแอร์สบายๆกันสักแป๊บหนึ่งละ ตะเวนขับมอเตอร์ไซค์กันซะจนแบบโอ้ย
ส่วนอีฉันนั้น ยังไหวอยู่ค่ะ <laughs> ยังไหวอยู่ ยิ้มได้อยู่ ยิ้มได้อยู่ เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปวัดใหญ่ชัยมงคล ไปกราบไหว้พระ แล้วก็จะไปที่หลวงพ่อโต เพราะว่าที่หลวงพ่อโตเนี่ย คุณยายแม่เฒ่าที่บ้านนะคะ จะ ค่อนข้างนับถือมาก มาถึงอยุธยาจะต้องไปกราบไหว้หลวงพ่อโตนะคะ คลิปนี้ค่ะ หยุดใจไว้ที่อยุธยา2ค่ะ แหมตั้งชื่อซะ ก็จะลาไปด้วยรูปภาพของหลวงพ่อองค์โตนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ